โรยต้นหอมซอยอีกหน่อยค่ะ นุ่มๆเลย น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู บัวลอยญวนค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ โดยกวางจะถั่วเขียวเลาะเปลือกเทใส่อ่างนะคะ และล้างให้สะอาดน้ำใสเลยค่ะ ได้สะอาดตามที่ต้องการแล้วนะคะ กวางจะแช่น้ำทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ครบเวลาล้างน้ำทิ้งอีก 2-3 น้ำแล้วพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็จะตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ตามด้วยใบเตย ต้มให้เดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดมีกลิ่นหอมๆของใบเตย เอาใบเตยออกทิ้งได้เลยค่ะ และเอาถั่วที่ล้างไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ในช่วงแรกกวางจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงต้มไปก่อนนะคะ แบบคนบ้างพักบ้างค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งกวางจะเบาเป็นไฟอ่อน แล้วคอยคนไม่ให้ก้นหม้อไหม้ด้วยนะคะ พอถั่วจับเป็นก้อนแบบนี้เอาลงพักไว้ก่อนเลยค่ะ มาผัดไส้กันนะคะ โดยใช้ถั่วกวนค่ะ น้ำมันสำหรับผัด พริกไทยป่น และเกลือป่นค่ะ โดยกวางจะตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ ผัดผัดให้หอมอีกสักหน่อยก่อนนะคะ และจะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ และจะเอาถั่วลงไปผัดเลยค่ะ ผัดผัดให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วกวางจะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ผัดให้น้ำตาลละลายเข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะปิดไฟและพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ แล้วมาเตรียมในส่วนของใบเตยหั่นชิ้นค่ะ น้ำสะอาด โดยเอาใบเตยใส่โถปั่นนะคะ ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ได้แล้วเอามาเทกองผ่านกระชอนไว้ค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ และเตรียมต่อในส่วนของน้ำสะอาดค่ะ แป้งข้าวเหนียว น้ำใบเตย และแป้งข้าวเหนียวค่ะ โดยกวางจะแป้งข้าวเหนียวเทใส่อ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาด คลุกผสมให้เข้ากันเลยนะคะ และจะนวดแป้งให้จับเป็นก้อนปั้นได้เลยค่ะ เนื้อแป้งของกวางจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้เอาพักไว้ก่อนค่ะ และเอาแป้งข้าวเหนียวอีกส่วนเทใส่อ่างผสมไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตย คลุกผสมนวดให้เข้ากันเลยนะคะ ถ้าเหลวไปให้เติมแป้ง ถ้าแห้งไปให้เติมน้ำได้ค่ะ ของกวางจะได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ ไส้ขนมเย็นแล้วมาปั้นเป็นลูกๆไว้เลยค่ะ ขนาดตามต้องการได้เลยนะคะ ของกวางประมาณนี้ค่ะ ทำต่อจนหมดเลยนะคะ จากนั้นก็จะหยิบแป้งมาก้อนหนึ่งค่ะ คลึงๆให้กลม และบีบให้บางๆนะคะ เอาไส้มาวางและจับห่อให้มิดเลยค่ะ คลึงๆอีกหน่อยได้แบบนี้เลยค่ะ สีขาวก็ทำเหมือนกันนะคะ คลึงๆให้กลมและบีบให้แบนค่ะ เอาไส้มาวาง แล้วห่อให้แป้งคลุมมิดไส้เลยค่ะ และคลึงๆให้กลมเลยค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ และกวางจะเอาแป้งข้าวเหนียวโรยถาดที่จะวางขนมค่ะ เอาขนมมาวางได้เลยค่ะ มาเตรียมต่อในส่วนของหัวกะทิค่ะ หางกะทิ เกลือป่น และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ โดยเอาหางกะทิเทใส่หม้อไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และเกลือป่นนะคะ ตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วคนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดใส่หัวกะทิลงไปค่ะ กวางจะคนๆตลอดเลยนะคะ พอกะทิร้อนเดือดขอบๆก็ใช้ได้เลยค่ะ กวางจะปิดไฟแล้วพักไว้ก่อนนะคะ และกวางจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือดเลยค่ะ พอน้ำมีกลิ่นหอมๆของใบเตย กวางจะเอาใบเตยออกทิ้งนะคะ และเอาขนมลงต้มเลยค่ะ ใส่ให้หมดได้เลยนะคะ แล้วกวางจะช้อนขยับขนมไม่ให้ติดก้นหม้อสักหน่อยนะคะ และจะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนค่ะ ถ้าขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาเองนะคะ พอขนมลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะ กวางจะปล่อยไว้แบบนี้อีก3นาทีค่ะ ครบเวลาช้อนขึ้นใส่ในน้ำกะทิเลยค่ะ ตักใส่ในน้ำกะทิให้หมดเลยนะคะ ได้แล้วตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ แล้วกวางจะโรยด้วยต้นหอมซอยอีกหน่อยค่ะ เดี๋ยวกวางผ่าให้ดูนะคะ นุ่มๆเลย น่ากิน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ บัวลอยญวนที่กวางทำในวันนี้นะคะ รสชาติของเขาก็จะหอมหวานนุ่มละมุน และจะมีความเผ็ดเล็กๆของพริกไทย จะมีความหอมอีกหน่อยของต้นหอมค่ะ รับรองว่ากินแล้วจะฟินติดใจแน่นอนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย